ค่ะ นี่ได้แล้วค่ะ ผักสดๆที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะ ก็มียอดตำลึงอ่อนยอดแคนะคะ ผักสดก็มีเนี่ยค่ะเลดโอ๊กที่ อึ้งค่ะ เก็บยอดตำลึง เอาใบอ่อนๆด้วยนะคะ อ่ะอยู่ข้างบนนี้เองนะคะ กินกับปลาร้าทรงเครื่องค่ะปลาร้าทรงเครื่องค่ะ มีเนื้อใส่เนื้อปลาดุกด้วย ถ้าถ้าเก็บเราเก็บแต่ยอดเลยมันก็จะได้น้อยใช่ไหมคะ เราก็ต้องเก็บยอดเก็บใบอ่อนๆไปด้วยนะคะ เก็บยิ่งเก็บจ้า อย่างละนิดละหน่อย อุ้ยมีอีกเยอะค่ะเดี๋ยวพอละสำหรับตำลึงนะคะ ใหญ่อย่างละนิดละหน่อย ถ้าถ้าเก็บเราเก็บแต่ยอดเลยมันก็จะได้น้อยใช่ไหมคะ เราก็ต้องเก็บยอดเก็บใบอ่อนๆไปด้วยนะคะ เก็บยิ่งเก็บเข้าใจกันนะคะ ครีเอเตอร์เราเท่านั้นที่จะเข้าใจ ยายสังอยู่บนดาดฟ้า ยายสังอยู่บนดาดฟ้า ข้าวมันไก่นะคะ น้องกินข้าวมันไก่นะคะนี่ก็เป็นหมูปิ้งข้าวเหนียวกุนเชียงนะ อึ้งค่ะ เก็บยอดตำลึง เอาใบอ่อนๆด้วยนะคะ เอาอย่างละนิดละหน่อยสดบ้างลวกบ้างเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ ยายสังอยู่บนดาดฟ้า ยายสังอยู่บนดาดฟ้า ผักลวกบ้างนะคะนะคะ ตามนี้ค่ะเพื่อนๆ เก็บอย่างละนิดละหน่อยสำหรับยายสังก็กินกับผักลวกจะเข้ากันมันแล้วแล้วแล้วแต่ใครเนาะแล้วแต่ความชอบนะคะเนาะ นี้ก็มาเก็บตำลึงมาหาเลาะเก็บผัก มาหาเลาะเก็บผักเพื่อที่จะไปลวกกินกับปลาร้าหลนค่ะนี่ดอกเก็บยิ่งแตกค่ะ พืชผักสวนครัวนะคะ เก็บเอาใบอ่อนๆด้วยค่ะ แล้วก็มาเด็ดยอดอะไรอย่างละนิดละหน่อยสำหรับยายสังก็กินกับผักลวกจะเข้ากันมันแล้วแล้วแล้วแต่ใครเนาะแล้วแต่ความชอบนะคะเนาะ นี้ก็มาเก็บตำลึงตัวเล็กกินอะไรเอ่ย น้องเงยหน้าสิคะ ว้าวว้าวว้าวน้องกินอะไรลูก กินซุปค่ะ เอาไม่แน่ใจนะคะเก็บได้เก็บเรื่อยๆค่ะ บนดาดฟ้านะคะ ผักสดๆบนดาดฟ้าค่ะเอาอย่างละนิดละหน่อยสดบ้างลวกบ้างเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ ตัวเล็กกินอะไรเอ่ยน้องเงยหน้าสิคะ ว้าวว้าวว้าวน้องกินอะไรลูก กินซุปค่ะ สำหรับยายสังก็กินกับผักลวกจะเข้ากันมันแล้วแล้วแล้วแต่ใครเนาะแล้วแต่ความชอบนะคะเนาะ นี่ก็มาเก็บตำลึงอ่ะอยู่ข้างบนนี่เองนะคะกินกับ ปลาร้าทรงเครื่องค่ะปลาร้าทรงเครื่อง ค่ะมีเนื้อใส่เนื้อปลาดุกด้วยอร่อยนะคะเจ้านี้ยายสังไม่ได้ทำเองนะเจ้านี้เขาทำอร่อยสะอาดอร่อยค่ะด้วยค่ะ พอได้กินนะคะพืชผักบนดาดฟ้านี่แหละ ตำลึงนี่ไม่ได้ปลูกนะคะตำลึงนี้ เกิด ยายสังอยู่บนดาดฟ้า ยายสังอยู่บนดาดฟ้าไปค่ะ นี่ได้แล้วค่ะผักสดๆที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะก็มียอดตำลึงอ่อนยอดแคนะคะผักสดก็มีเนี่ยค่ะเลดโอ๊กด้วยค่ะ พอได้กินนะคะพืชผักบนดาดฟ้านี่แหละ ตำลึงนี่ไม่ได้ปลูกนะคะตำลึงนี้ เกิด มือนึงถือกล้อง <laughs> มือนึงถือโทรศัพท์นะคะ creator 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 เราค่ะ นี่ได้แล้วค่ะผักสดๆที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะก็มียอดตำลึงอ่อนยอดแคนะคะผักสดก็มีเนี่ยค่ะเลดโอ๊กเองตำลึงนี่นะกลัวจะมากับ พวกดินพวก ปุ๋ยหรือเปล่า มือนึงถือกล้อง <laughs> มือนึงถือโทรศัพท์นะคะ creator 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 เรา นี่เอาที่ยอดยอด เอายอดยอดเอาใบอ่อนๆนะคะ ผัก นะคะทำ เยอะอยู่มีเยอะอยู่นะคะค่ะ ตายไปอีกนิดนึงนะเอาอย่างละนิดละหน่อยสดบ้างลวกบ้างเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ ผักลวกบ้างนะคะ นะคะ ตามนี้ค่ะเพื่อนๆ เก็บอย่างละนิดละหน่อย ข้าวมันไก่นะคะ น้องกินข้าวมันไก่ นะคะนี่ก็เป็น หมูปิ้งข้าวเหนียวกุนเชียงนะเอาไม่แน่ใจนะคะเก็บได้เก็บเรื่อยๆค่ะ บนดาดฟ้านะคะ ผักสดๆบนดาดฟ้าค่ะ เราจะเอาคือเด็ดเฉพาะช่วงที่เรากินได้เลยจะต้องจะได้ไม่ต้องไปนั่งเด็ดยอดอีกทีหนึ่ง เก็บใบอ่อนๆไป ยายสังอยู่บนดาดฟ้า ยายสังอยู่บนดาดฟ้าอึ้งค่ะเก็บยอดตำลึง เอาใบอ่อนๆด้วยนะคะเองตำลึงนี่นะกลัวจะมากับ พวกดินพวก ปุ๋ยหรือเปล่าอึ้งค่ะเก็บยอดตำลึง เอาใบอ่อนๆด้วยนะคะโอ้เข้าใจกันนะคะ creator เราเท่านั้นที่จะเข้าใจค่ะ นี่ได้แล้วค่ะผักสดๆที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะก็มียอดตำลึงอ่อนยอดแคนะคะผักสดก็มีเนี่ยค่ะเลดโอ๊ก ข้าวมันไก่นะคะ น้องกินข้าวมันไก่ ละค่ะนี่ก็เป็น หมูปิ้งข้าวเหนียวกุนเชียงนะคะสำหรับยายสังก็กินกับผักลวกจะเข้ากันมันแล้วแล้วแล้วแต่ใครเนาะแล้วแต่ความชอบนะคะเนาะ นี้ก็มาเก็บตำลึงค่ะนี่ได้แล้วค่ะผักสดๆที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะก็มียอดตำลึงอ่อนยอดแคนะคะผักสดก็มีเนี่ยค่ะเลดโอ๊ก ข้าวมันไก่นะคะ น้องกินข้าวมันไก่ ละค่ะนี่ก็เป็น หมูปิ้งข้าวเหนียวกุนเชียงนะคะ วันนี้จะเอาไป ลวกกับ ปลาร้าหลนค่ะ โอ้เข้าใจกันนะคะ creator เราเท่านั้นที่จะเข้าใจเองตำลึงนี่นะกลัวจะมากับ พวกดินพวก ปุ๋ยหรือเปล่าหนึ่งอีกผักของเราค่ะเนี่ยค่ะอย่างที่บอก อย่างละนิดละหน่อยค่ะ ผักสดบ้าง หน่อยค่ะ นี่ได้แล้วค่ะผักสดๆที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะก็มียอดตำลึงอ่อนยอดแคนะคะผักสดก็มีเนี่ยค่ะเลดโอ๊ก มือนึงถือกล้อง <laughs> มือนึงถือโทรศัพท์นะคะ creator creator เราถ้าเก็บเราเก็บแต่ยอดเลยมันก็จะได้ น้อยใช่ไหมคะเราก็ต้อง เก็บยอดเก็บใบอ่อนๆไปด้วยนะคะเก็บยิ่งกา วันนี้จะเอาไป ลวกกับ ปลาร้าหลนค่ะ อ่ะอยู่ข้างบนนี้เองนะคะกินกับ ปลาร้าทรงเครื่องค่ะปลาร้าทรงเครื่อง ค่ะมีเนื้อใส่เนื้อปลาดุกด้วยอร่อยด้วยค่ะ พอได้กินนะคะพืชผักบนดาดฟ้านี่แหละ ตำลึงนี้ไม่ได้ปลูกนะคะตำลึงนี้ เกิดค่ะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะทุกท่าน ผัก มือหนึ่งถือกล้อง <laughs> มือหนึ่งถือโทรศัพท์นะคะ creator คือ creator เราไม่แน่ใจนะคะเก็บได้เก็บเรื่อยๆค่ะ บนดาดฟ้านะคะ ผักสดๆบนดาดฟ้าค่ะมาหาเลาะเก็บผัก มาหาเลาะเก็บผักเพื่อที่จะไป ลวกกินกับ ปลาร้าหลนค่ะนี่ดอกอึ้งค่ะเก็บยอดตำลึง เอาใบอ่อนๆด้วยนะคะ ข้าวมันไก่นะคะ น้องกินข้าวมันไก่ละค่ะนี่ก็เป็น หมูปิ้งข้าวเหนียวกุนเชียงนะคะค่ะ นี่ได้แล้วค่ะผักสดๆที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะก็มียอดตำลึงอ่อนยอดแคนะคะผักสดก็มีเนี่ยค่ะเลดโอ๊กเอาไม่แน่ใจนะคะเก็บได้เก็บเรื่อยๆค่ะ บนดาดฟ้านะคะ ผักสดๆบนดาดฟ้าค่ะอร่อยนะคะเจ้านี้ยายสั่งไม่ได้ทำเองนะเจ้านี้เขาทำอร่อย